ฮัลโหลมาวันนี้เราจะมารีวิว a m มบ o โด้พ l ีคอลลาเจนใสเบปทยพัดซีนะ1นึ0 0 0มิลลิกรัมนะคะก็จะมีทั้งรอยเบปทดยแล้วก็วิตามินซีมามาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้างกระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแบบฟูดเกตนะคะคือปลอดภัยมากเป็นแบบกระป๋ปองสำหรับอาหารหรือน,นมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ5 0 0 0มิลลิกรัมนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะเขาจะนิยมมากโดยการที่แบบทำคอลลาเจนหรือนมผมเด็กเป็นในรูปแบบนี้ค่ะก็คือเป็นฝุ่ฟอยแล้วก็เป็นติดล็อกนะคะแล้วก็แค่ฉีดกข้าบนส่อนึ่งรอบจะเป็นในแบบนี้จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผมเลยทำไมเราต้องทานคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนเน่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะลดลงข้อเสียของเราคืออะไรห,หนึ่งก็คือผิวเหางงาน่ยวง่าย 2คือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ำในกระดูกน้อยลงนะเส้นเอ็นของเรามัจะมีปัญหาเราก็เลยต้องทานคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปเสริมแต่น,นี้คอลลาเจนที่ดีก็คือไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์จะดีกว่าคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเปปไทด์นะคะคือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่เวลากินเข้าไปไมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการที่จะย่อยแต่ว่าเป็นไตรเปปไทด์เนี้ยก็คือสามารถดูดซึมที่กระปุกแก้เลยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ในปาก น,นีจะทานู่นกับน้ำส้มซึ่งจริงๆแล้วอะ่ะโดยตามกฎหมายที่ออยกำหนดคือเราจะทานไม่เกินวันละ 150, 1นึ่งมิลลิกรัมหช้อนก็คือ5้าพันใช่ไหม่ก็ใส่ไม่เกิน2ช้อนนี่น้ำเย็นด้วยนะเนี่ยดูดีใส่เลย อใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้ก,กาแฟน้ำเปล่านมน้ำผลไม้โยเกิรต์ตได้หมดเลยนะเอ้ยมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่ีกลิ่นอย่าพยายามกินคอลลาเจนที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะวันทีมันทำให้เราหนักขึ้นโดยตัวตัวโอเคใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลยเอามาดูไทยแลนด์นะคะ้